สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่อาร์ตนะครับ ก็จะมาสอนวิธีการทำ UI นาฬิกานะครับ ซึ่งนาฬิกานี้ไม่ใช่นาฬิกาจากเกมนะครับ มันเป็นนาฬิกาจากโลกจริงนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 12:10 น.นะครับ ก็คือเวลาในคอมเลยนะครับ หรือว่าในมือถือของเรานั่นเองนะครับ มาสอนวิธีการทำ trigger แล้วก็ UI นะครับ ในการดึงนาฬิกาจากคอมหรือมือถือของเรานะครับ มาใส่ในเกมนะครับ แบบนี้เลยก็จะเป็นนาฬิกาที่สมจริงนะครับ เอาไว้ดูเวลานะครับ ว่าตอนนี้เราเล่นเกมถึงกี่โมงแล้ว บางทีเราอาจจะเล่นล่วงเลยเวลานะครับ แล้วก็เอาไว้ดูนะครับ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลย ให้เราเข้ามาที่คลัง UI นะครับ แล้วก็สร้าง UI ใหม่นะครับ เลือกที่รูปภาพ อันนี้ก็จะเลือกเป็นรูปภาพพื้นหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันซูมไม่ได้ก็ปรับเป็นซูมฟรีนะครับ มันก็จะซูมได้นะครับ เป็นนาฬิการูปแบบไหนก็เลือกเอานะครับ พี่อาร์ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เราเพิ่มคำนะครับ เพิ่มคำขึ้นมา ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นคล้ายๆกับเลขนาฬิกานะครับ ก็คือ 00 แล้วก็ตัวขีด 2 ขีดนะครับ แล้วก็ 00 แล้วก็เว้นวรรคสักนิดหน่อย ใส่นอหนูจุด โอเค ก็จะได้แบบนี้นะครับ จากนั้นเรามาเปลี่ยนสีเลือกเป็นสีที่สว่างนะครับ แล้วก็ขนาดก็ปรับขึ้นมาเลยนะครับ ให้มันเต็มช่อง โอเคนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ปรับให้มันกึ่งกลางนะครับ นี่คือนาฬิกาของเรานะครับ หรือว่าเราจะไม่เอานอหนูก็ได้ นอหนูจุดนี้ก็ตัดทิ้งก็ได้นะครับ เราจะเอาแค่เลขก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะตัดทิ้งยังไง ให้เราเข้ามาที่ trigger สร้าง trigger ใหม่ เหตุการณ์นะครับ ต้องเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบ่อยนะครับ ผมจึงต้องใช้เหตุการณ์เคลื่อนที่นะครับ เมื่อผู้ใดเคลื่อนที่1บล็อก แต่ถ้าเมื่อเรายืนนิ่งเป็นเวลา 10 นาทีนะครับ เวลาก็จะหยุดนิ่งตามนะครับ แต่ถ้าเราเดินเวลาก็จะอัปเดตตามนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับในการทำงาน จากนั้นให้เพิ่มการกระทำตรงนี้นะครับ interface กำหนดเนื้อหาข้อความ ให้เราเลือกส่วนประกอบข้อความก่อนนะครับ เลือกที่คลังโมเดลแล้วก็ข้อความ1นะครับที่เราใส่มา ถึงชุดตัวอักษรนะครับ ให้เราเลือกที่คลังฟังก์ชัน การเชื่อมต่อของชุดตัวอักษร อันนี้มันก็จะเชื่อมต่อหลายอันอยู่นะ อันแรกนะครับก็จะเป็นชั่วโมง ให้เราเลือกชั่วโมงนะครับ มาที่คลังฟังก์ชัน เปลี่ยนตัวเลขเป็นชุดตัวอักษร มูลค่า เราเลือกที่คลังฟังก์ชันอีกครั้ง และเรามาดูตรงนี้นะครับ รับเวลาอุปกรณ์ host มันก็จะมีรับเวลาแล้วก็ตัวเลือกของอุปกรณ์ เรามาดูที่ตัวเลือกนะครับ ก็จะมีปีเดือนวันชั่วโมงนาทีวินาทีนะครับ ก็จะมีวันที่แล้วก็เวลานะครับ มียันวินาทีเลยนะครับ แต่เราเอาแค่ชั่วโมงนะครับอันแรกก็คือชั่วโมงนะครับ ผ่านไป อันที่2นะครับ ที่เราเชื่อมไว้ก็เหลืออยู่นะครับ อันที่ 2 มันยังไม่พอนะครับ ให้เราเพิ่มขึ้นมาอีกเชื่อมมาอีกนะครับ คลังฟังก์ชัน การเชื่อมต่อของชุดตัวอักษร อันแรกเสร็จไปแล้วนะชั่วโมง อันที่ 2 มาไม่พอนะครับ ก็เชื่อมมาอีกก็จะได้มาอีก 2 อัน อันนี้นะครับให้ใส่เป็น ตัวขีดขีด แบบนี้นะครับ อันที่ 3 ก็จะเป็นนาที และอันที่ 4 ก็จะเป็นนอหนูจุดนะครับ ซึ่งมันไม่พอนะครับ มันขาดอีก 2 ช่อง แล้วก็ทำการเชื่อมต่อใหม่อีกนะครับ คลังฟังก์ชัน การเชื่อมต่อของชุดตัวอักษรก็จะได้มาอีก 2 ที่นะครับ ซึ่งพอดีนะครับ อันนี้ก็จะใส่เป็นนาทีนะครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับ เปลี่ยนตัวเลขเป็นชุดตัวอักษร มูลค่า คลังฟังก์ชัน นับเวลาอุปกรณ์ host และเราก็เลือกตรงนี้เป็นนาทีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ใส่เป็นตัวอักษรธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมเว้นวรรค1อันแล้วก็ ใส่นอหนูแล้วก็จุด เสร็จแล้วนะครับ ชั่วโมง ขีดขีด นาที แล้วก็นอหนูจุด เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12:17 น.นะครับ เดี๋ยวพี่อาร์ตจะลองเดินดูในเกมนะครับ ว่าเวลามันจะอัปเดตตามไหมโอเคนะครับ เราลองเดินดู ตอนนี้ก็เวลาเพิ่มขึ้นมาเป็น 12:18 น.เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองวิ่งเล่นสักหน่อยนะครับ ให้เวลามันอัปเดตดูนะครับ ตอนนี้เวลาก็อัปเดตแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบ trigger แล้วก็ UI นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้พี่อาร์ตด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย